คาถาบูชาพระแม่ธรณี นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมพุทธายะ แม่พระธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าค่ะ สังขาตังโลกังกะวิทู โอม อัคคีคงคาวาโย อาโปธรณี นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ แม่พระธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าค่ะ สังขาตังโลกังกะวิทู โอม อัคคีคงคาวาโย อาโปธรณี นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ แม่พระธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าค่ะ สังขาตังโลกังกะวิทู โอม อัคคีคงคาวาโย อาโปธรณี นะมะพะทะ